ウルトラの父がいる、ウルトラの母がいる、そして太郎がここにいる。空を見る、星を見る、空を見る、彼方から迫り来る赤い日は。
กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นั่นเองนะฮะเนื่องจากว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่า ID ผมเนี่ยมันมีแค่กราฟพี่นะช่วยทำคลิปกราฟให้หน่อยได้ไหมนะครับคลิปนี้ก็เลยลงทุนนิดหนึ่งนะทำ boost ตันแม่งเลย <laughs> นะครับผมจริง boost 2ก็เล่นได้นะเดี๋ยวแนวทางผมอธิบายให้ฟังนะครับผมส่วนเรื่องเหรียญเนี่ยน้องจะใส่เป็น3ฟี่ก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นเซตเดียวกับพี่ก็ได้ซึ่งเซตเดียวกับพี่เนี่ยคือมันสำคัญอย่างนี้นะก็คือจะมีสร้างความเสียหายธาตุมืดด้วยฮะอีก20เท่าไหร่วะ8 24%นะครับทำไมต้องใส่ความเสียหายธาตุมืดนะเพราะการยุคนี้ต้องเน้น damage แต่ถ้าเกิดคุณจะใส่ธาตุมืดแบบผมนะฮะต้องมีบวกตรงนี้โจมตีเนี่ยสักพันขึ้นนะครับผมแล้วคุณค่อยใส่นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมันต่ำกว่านี้มันจะไม่แรงนะครับผมกราฟยุคนี้เหมาะกับการใส่ damage มากๆแล้วก็ damage แรงๆไปเลยนะครับปิด job นะครับถามว่าหน้าที่กราฟทุกวันนี้คืออะไรครับคือตบนิกะผมบอกเลยนะเอามาตบพวกนิกะนะครับเพราะนิกะเยอะมากเอามาตบพวกนิกะแต่ว่าตัวเนี้ยตบรอไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่ารับมือรอไม่ได้นะตบรอไม่ได้ก็จริงคือรอเป็นอมตะเลยเว้ยเวลาเจอกราฟนะกราฟต่อยไม่ตายกาแล็กซี่ก็ไม่ตายแต่อย่างน้อยที่สุดเราต่อยไม่ให้มันดึงธงได้เพราะเลื่อมจะเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเรื่อยๆนะครับผมนะก็เพื่อจนกว่าเพื่อนเราจะมาเติมอะไรมาเนี้ยขัดได้แต่ว่าฆ่าไม่ได้นะต้องบอกว่ามันปลายยุคของกราฟแล้วจริงๆนะฮะแล้วก็เล่นเป็นแนวแถว2ถ้าเจอลุงแสงให้เพื่อนตัดแม็กตัดเลือดให้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยใส่ skill จริงเล่นไม่ยากขนาดนั้นนะครับสำหรับกราฟเดี๋ยวดูแนวทางกันสำหรับ boost ตันคลิปนี้นะฮะ11อันนี้ผมแนะนำเป็นการส่วนตัวนะคือต้องใส่โซออนผมไปเล่น170กว่าเป็น sup ดำล้วนนะมันบางมากนะครับผมเจอลุงแสงสกิดตายอ่ะแต่ผมแนะนำให้ใส่โซออนนะครับผมถ้ามี100สุดได้ยิ่งดีนะครับ sup เนี้ยผมบอกเลยนะต่อยนิกะโคตรแรงอ่ะต่อยธรรมดาแบบผมมองว่านิกะล่วงเลยอ่ะแรงมากนะครับผมเอามารับมือนิกะเดี๋ยวคลิปนี้ดูแนวทางกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมมาอยู่กับปู่กราฟนะฮะปู่ซ่าบ้าพลังทมินนะผมต่อยหลานแตกนะครับผมนะ <laughs> โอเคยึดทมินไปก่อนมาแล้วบอนนี่เราสู้ได้นะเอ้ย เยดโดมา2ตัว บู fucking โฮไปทีหนึ่งอะไรบอนนี่โอ้โหเรียบร้อยครับโคตรแรง <laughs> แรงแบบโอ้โหดูดิมันยังตกใจอ่ะ อุ้ยแรงจัดเลย รุจิอะฮะรุจิอะอ้าวเฮ้ยหลอนรุจิหลอนเรียบร้อยได้กาแล็กซี่ โคตรเกรียนอุ้ยเวละเจอรอ stack หาย บูโฮไปทีหนึ่งอุ้ย สวยละ ต้องให้ฝั่งเรามาช่วยนะ ฮัลโหลฮัลโหลหูฝั่งเราไม่ได้ยินนะ <laughs> ต่อยแม่งเลย อะไรรอหลอนหลอนนะหลอนอู้เนี่ยต่อยไม่ตายโอ้ ปูต่อยรอไม่ตายโอ้แย่แย่แย่นะต้องยอมเสียธงอ่ะอันเนี้ย มาอินแตนเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อะไรวะหลอนหลอน หลอนจัดเมื่อกี้เฮ้ยไปไหน Galaxy Divider โอเคต้องให้เพื่อนฆ่านะครับผมเจอรอเราอย่าตายกับรอแค่นั้นเอง <laughs> ให้เพื่อนช่วยไปช่วยหน่อย นอกจากว่าโดนตัดเลือดนะถ้ารอโดนตัดเลือดโดนเราแน่นอน เนี่ยครับผมยืนคุมโซนนิดนึง ตบนิกะเลย คุณดู damage โคตรแรงอะ <laughs> บุตัน ไม่แรงมากเลย เฮ้ย นักร้องซ่อนแอบว่ะนักร้องซ่อนแอบ ระวังโดนมันไอ้นี่นะฮะ skill เอ้ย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 แหมแหมอุ๊ยรอมาอีก หุยได้ท้าทาย เอาชิวก่อนเดี๋ยวเราตบคุมานะฮะคุมาเป็นตัวปัญหานะครับมันจะต่อยซัตเทิลเรา โคตรแรงคุมามันก็มาตามเหมือนกันนะ ดอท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 ดิดอทไม่ดอทเหรอโอ้โห Galaxy DY Impact โอ้โหต่อยรอไม่เข้าอ่ะยากว่ะ มันโดนลบนะฮะ โดนลบพารามิเตอร์ มาดิ <laughs> กดโกรธแล้ว ต้นเกมกดว้าว กะท้ายเกมกดโกรธ ดีจริงๆเฮ้ยไปไหนอะ เดินดุ่มๆมาทำอะไรอะ มาดิ เรากันรอไม่ได้ตัวเดียวนะฮะ เรียบร้อยแตกอีก <laughs> มันโดนฆ่ารัวๆเลยเว้ย ทำมินไปทีหนึ่งอุ้ยอุ้ย กันธงกันธงสวย <laughs> 5-0นะครับผมโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะโอ้แต้มมืดเลยวะ โอเคครับมา gameplay ต่อไปนะฮะเจอลุงแสงวิธีการรับมือลุงแสงให้เขา skill ก่อนนะครับผมอย่าเดินเข้าไปดุ่มๆมั่วๆนะฮะ คือผมพยายามให้เขาออก skill ก่อนถ้าออก skill หนึ่งปุ๊บเนี่ยผมต่อยสกิดแล้วก็ skill หนึ่งสวนเรียบร้อยลุงแสงแตกนะครับผม โอเคได้กลาง มีนิกะคุมแสงก็โอเคอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละไม่เห็นไหมค่อยๆนะครับแถวสองจังหวะนี้ต้องแถวสองเท่านั้น โซโลเป็นไร เรียบร้อย ได้ stack เนี่ยอ๋อพยายามให้เขาออก skill ก่อนนะฮะมันง่ายนะครับผม มาดิได้แสงมา เฮ้ยเอาล้มอะไรอะ นะครับพยายามเล่นวงนอกวงนอกนะฮะครับถ้าเจอแสงเจอตัวแพ้ทางเล่นวงนอกเจอตัวชนะทางเล่นวงใน <laughs> นี่ไงเรียบร้อยโอ้โห เละ โอเคไหมครับเล่นรอจังหวะนะฮะ ต้องเล่นเชิงนี้ให้เป็นนะเพราะว่าตัวมันไม่ได้ถึกมากนะครับผม ตัวไหนที่พอรับมือได้ก็สู้ได้นะฮะ5 เกตไม่มีผล <laughs> กาแล็กซี่แปลก ใครมา นี่ skill ทะลุ อย่าใจเย็นๆใจเย็นๆโหโซโลไม่เข็ดนะโดนไป2รอบ โซโลมันมาตบแซทเทิลแน่เลยเว้ยโดนเราดักเกิดเว้ย โอเคต้องรีบฆ่าตัวพวก damage ก่อนนะก่อนเขาติด boost มาดิแสงเหรอแสงแล้วยังไงอ้าวเฮ้ยอะไรวะ แสงแม่งไปไหนวะเมื่อกี้ผมจะฆ่าแสงนะ อุ้ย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  ต่อยหน้าหงายหมดอะเอ้ยนี่ไงเดินอย่างเงี้ยแสงเขาไม่มี skill อย่างเงี้ยไล่ได้ไล่ได้แต่เราก็ไม่มีเว้ย skill <laughs> โอ้มันหนีสุด map เลย แล้วแต่แล้วกัน สวย skill สวนไปเนี่ยฮะจังหวะเรียบร้อยพอเขาไม่มีหนึ่งเรียบร้อยแล้วแสงก็ อ่อนไปเลยนะไม่มีหนึ่งฆ่าเราไม่ได้นะ โหไม่ตายแล้วอย่างนี้ ติด boost ถึก เฮ้ยกลางกลางเฮ้ยโซโลคืออะไร ไม่ดีละไม่ดีละอู้ถึกนะฮะถึก โคตรถึกโอ้โหตันถึกจริง มาดิ มาดิไม่ปิด job พี่ไม่ปิดไม่ติดแข็งเรียบร้อยแตก เฮ้ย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 ซัตเทิล เยโดไม่โดนมา ไปไหนอะไประวังรอนะฮะ โอเคโทรนำอยู่โอเคสวยจบไปนะครับผมมาดู gameplay ต่อไปได้เลย เอาละครับเดี๋ยวผมจัดหลาย gameplay หน่อยแล้วกันครับเนื่องจากว่าน้องชายเขามีตัวเดียวใช่ไหม ลองดูแนวทางนะครับผมนะผมอธิบายไม่หมดจริงก็ผมจะเล่นแถว2เป็นส่วนใหญ่นะครับรอ skill DY เข้าไปก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยบูโฮนะครับผม สวยอ่ะโอเค เห็นไหมฮะพยายามเล่นเชิงนิดนึงเรียบร้อยหลอกเขา dodge ไปก่อน เจโตมันติดปุ๊บไอ้มันเด้งเลือด สวยแตก เจอลุมให้อย่างงี้เล่นยากเนี่ยมันไม่ค่อยถึกนะ รอเขาใช้ skill แล้วค่อยต่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ล้มเว้ยล้มอยู่ เนี่ยรอแล้ว เกือบตาย อย่างเงี้ยเราก็ได้เปรียบแล้ว อย่าเลือดอย่าเก็บเลือด โหมันเลือดเหลือหนึ่งตลอดเลยวะ โหเลือดมันเหลือหนึ่งเว้ยเมื่อกี้ไม่งั้นผมฆ่าได้เนี่ย พยายามเลี้ยงชิวไว้ก่อน มี auto click เหรอ สวยเรียบร้อย เลือดเต็มเนี่ยพยายามเลี้ยงชิวฮะต้องมีชิวตลอดนะฮะ โอเคเดินลายเนี่ยครับผมตามแซทเทิร์น ตายไหม สวยเรียบร้อยโอ้โหแรงมากติด boost ติด boost ต้องคิวไว้ได้นะเพื่อเด้งชิว เก็บถาด กราฟยุคนี้มันเล่นยากตรง stack มันไม่ค่อยมีเว้ย stack มันน้อย มาเด้โอ้โหบุตตันแม่งเก่งว่ะผมว่านะต่อยนิกายังไงก็ชนะว่ะ ดูดิ <laughs> รัวๆ skill สตาร์บัคเรียบร้อย มาดิ โอ้โหตาครับผมแตกเนี่ยครับผมได้ชิว โอ้เล่นโคตรมันเลยว่ะ อ้าวใครตายวะ <laughs> น้องงูน้องงูถอยก่อนโดน debuff ถ้ามันนะปล่อยไปก่อน โอ้น้องงูไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมฆ่าแซทเทิร์นไม่ได้ ทะลุนะ กราฟนี่ถือว่าเป็นตัวครบเครื่องนะแต่ว่ายุคนี้ที่บอกนะเก็บ stack ไม่ได้เลยฆ่ายากไปหน่อย รู้ เนี่ยต่อยแซทเทิร์นก็ไม่มี stack แต่เทิร์นแม่งฆ่าเราไม่ได้เว้ยดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงอะ เกือบ เฮ้ยมุดดินหนีไอเวนเอ้ย โอเค เล่นโคตรมันจัดดูดิดูแต้มโหดมากนะโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะ โอเคครับมาในด่านของด่านอิมเพลดาวอีกแล้วนะด่านนี้กราฟเก่งนะครับผมเพราะว่า skill ทะลุโกงมาก โอเค คูมะเนี่ยบอกเลยว่าเราสู้ง่ายนะ ไม่สู้ง่ายกว่าลุงแสงนะเผลอๆมาดิ สวยบูโอ้โห <laughs> ทีเดียวตาย รู้ว่าแกหลอยรอหลอยใช่ไหมบังกี้ ชอปเปอร์เราก็สู้ได้นะครับผม ผมไม่อยากเสียเวลากับไอ้พวกเฮ้ย มันท้าทายเนี่ยรอ skill ก่อนนะฮะ เปิดด้วย2ก่อน ถ้าเขา dodge ได้เราก็ตามด้วย1ง่ายๆ dodge ไม่ได้ก็ตาย <laughs> โคตรชิว 5-0 ดิ ทำทุกอย่างยกเว้นดึงธงนะฮะสำหรับกราฟอย่าไปดึงธงนะครับดึงไม่ได้นะ ดึงทีไรตายตลอด โดน skill ลงหัว เรียบร้อยโอ้โห กาแล็กซี่พี่มาแล้วน้อง รายการทำรายการนี่ไงเรียบร้อย ไลล่านะไลล่านิกะ รำคาญไอ้นิจิว่ะฆ่านิจิไม่ได้นะหมายถึงฆ่าได้แต่ว่ามันเสียเวลาเว้ย โดนพี่โอ้โหแฟรงกี้โคตรแรง แม่งเอ้ย เนี่ยครับต่อย3จังหวะไปเลยนะถ้าศัตรูเขาบักดอนนะ อ้าวไม่โดนโอ้โหแม่งรั่วว่ะตอนนี้ มาดิโอ้โหเรียบร้อยฮะแตกหมด มันมาก ไม่มีลุงแสงนี่มันมาก แถมให้ตัวนึง <laughs> อุ้ยบ้าพลังจัดเนี่ยครับก็เรียกกราฟเกิดนะ กราฟเกิดนะฮะแมตช์นี้โอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ โอเคครับมา gameplay สุดท้ายได้อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ ต้องบอกว่ากราฟนี่ปลายยุคของมันแล้วนะครับผมนะดังนั้นดองเพชรเราเปิดตัวใหม่กันด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าหลัง7ปีเนี่ยจะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้มันก็ยังเหมือนกับก้อมแก้มเพราะว่านิกะมันเยอะนะฮะ มันยังพอแบบมีนิกะอยู่ถ้านิกะไม่อยู่แล้วเนี่ยผมว่าก็เริ่มมีปัญหานะครับ โอ้ยมัน นี่ไง มาเด้ โอ้โห แม่งบูตานมันต่อยแรงเกินพี่ โอ้โห100นะ นี่แหละความโหดของ100โอ้โหดอกละ 5,000 แรงเลยว่ะ สวย ตายเป็นผักเลยฮะ มีลุงแสนต้องระวัง มาดิ กูมา สวย เลือดหมดก็ตายดิน้อง ท็อปเปอร์เหรอ ดอททำไมโอ้โห 40,000 60,000ติดขี้โอ้โหก็แรง มาดิลุงแสงดอทได้ขอดอทได้ทีนึงอะ ไม่เก็บเลือดเหรอฮะลุงแสงไม่เก็บเลือดเหรอ ใครทำล้มใครทำล้มบอกมา ดอทมิน เรียบร้อยครับผม กราบข้างกราบข้าง มีกาตัวบนได้เดี๋ยวคุณดูต่อยโคตรแรงอะ เฮ้ยไม่เฮ้ย หนี ดีดีไม่มี skill ตาย บอนนี่เหรอ แตกหมดไม่สนลูกใคร มาดิโอ้โหกลับข้างกลับข้าง <laughs> เอาเป็นไรเป็นไรเอาสักตัวหนึ่ง โคตรมันน่ะมันแบบมันจริงๆอ่ะดูดิโอ้โห มิกะก็แบบเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยอ่ะมีเหนื่อยอ่ะ เอาหูแม่งติดบูท <laughs> เกิดใหม่เป็นรูปชีหนึ่งรอบ โอ้ย มันจัดนะเกมเวนี้คุณดูดิตายไปหนึ่งทีนะแต้มจะหมื่นอ่ะ ไม่เป็นไรตายไม่มีอะไรแล้วท้ายเกมดอทมิน โอ้ยติดขอบ นี่เกือบนะโอเคครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยกดไลค์กันด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ